สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมตัวป่วนสายปั่น Channel กันเนาะครับเนาะมาวันนี้มาอยู่กับโชคลาภคูณสองกันครับผมมาจัดให้ตาม step กันไปเลยครับเนาะวันนี้ก็จัดให้กันเลยครับผมมามาดูกันครับมันสิเป็นจังใดครับจัดให้แบบเต็มสโตกเต็ม step กันไปเลยครับผมมา วันนี้ก็ทุนเจ็ดร้อยครับผมมาขอขยับไปที่ bet เจ็ดกันเลยแล้วกันนะผมมา เจ็ดจุดห้าครับปรับเทอร์โบด้วยครับเพื่อความไวความชัวร์ครับมาปรับสองดอก พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เข้า free game กันเลยครับผมมาดูกันครับมันเป็นไดครับเปิดหัวมาจะได้งามๆบราเอาบวกมาหนึ่งครั้งครับผมมา จัดไปจัดไปเงียบจอยครับผมเอาได้น้อยนึงครับผมมาจัดไปเรื่อยๆครับผมมาคูณแปดจะทำงานบราเปิดหัวมาดอกแรกครับอือหือคือเงียบมิดซีรีครับเอาได้บวกมาหนึ่งครั้ง คูณแปดไปใส่ละจ้าบ่ทำงานเลยครับผมเอาบวกมาหนึ่งครั้งครับผมมา หาครับโอ้โหคูณแปดบ่ทำงานครับผมมาโอ้โหคูณแปดบ่ทำงานอีกเหมือนเดิมครับผมดูครับดูเป็นได้เออบวกมาหนึ่งครั้งแบบนี้ก็สวยดิไปเรื่อยๆทำงานสักทีเนาะคูณแปดเนาะเป็นได้รางวัลก่อนโตมาครับผมสามร้อยเนาะ จัดไปเรื่อยๆครับผมค่อยๆเอาเออเอาดีกว่าบ่ได้ครับสี่สิบเก้าเนาะ มาครับมาเออ ปะก็ได้อยู่ครับรางวัลรวมครับได้มาเท่าไหร่สี่ร้อยยี่สิบห้าครับดีกว่าบ่ได้นะเปิดหัวมาก็สเต็ปเบาๆกันไปก่อนเลยเนาะ มาแบบนี้ต้องเจอสิบห้าเข้าให้เข้าให้เลยแบบนี้เข้าให้เลยสองร้อยสองร้อยมาจะมาจะเบสสิบห้าครับมาเร็วเค็มเร็วบอวันนี้มาขอสักสองพันในละเอ้ย มาขอสักสองพันครับผมมาวันนี้มาเออบวกมาก่อนหนึ่งครั้งเอามาเลยจะเปิดหัวมางามๆเลยจ้ามาครับผมรางวัลก้อนโตเจ็ดร้อยเยสิบสามกันเลยเป็นได้มันเป็นไดบอธรรมดาแล้วโอ้โหทีเด็ดเลยแบบนี้ครับผมทีเด็ดเลยเราทีเด็ดเลยเราครับผม free game เข้ารัวๆแบบนี้ครับทีเด็ดเลยครับผมโอ้โหรีบไปเลยครับผมลิงก์ใต้คลิปเลยครับผมอย่าลืมอย่าลืมมีของดีอยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปสมัครกันแล้วกันนะครับผมเนาะเอาไปไปไป ไปแล้วมันไปแล้วหมดแล้วมาครับผมได้อยู่ครับแปดร้อยครับอ่ะ ได้ดีกว่าเมื่อกี้ครับหนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยสี่ร้อยนะครับเนาะมาสองพันแล้วเฮ้ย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 มาสี่สิบห้ากันเลยสี่สิบห้าแบบนี้ แปดร้อยหกสิบสามครับผมมาดิครับผมโอ้ย free game มาครับผมมาดอกสุดท้ายงามๆเนี่ยล่ะเอ้ยมาจบเกมนี้ขอสักสองพันครับผมมา ขอสักสองพันเนี่ยล่ะเอ้ย ขอสักสองพันเนี่ยล่ะขอสักสองพันเนี่ยล่ะขอสักสองพันเนี่ยล่ะเอ้ยสามสิบสามเอารางวัลก้อนโตมาเก้าร้อยเลยว่ะเฮ้ย มาแล้วเฮ้ยเจ็ดร้อยแตกสามพันแล้วเฮ้ย มาแล้วเฮ้ยมาแล้วเฮ้ยมาแล้วเฮ้ยเอาดอกสุดท้ายงามๆดิดอกสุดท้ายงามๆดิโอ้โหน่าเสียดายเนาะทุกคนเนาะ มารางวัลรวมจัดมาครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยครับผมมา ย้อมบ่ได้ครับผมแบบนี้ต้องไหลเงาๆกันเร็วครับผมเนาะไปครับผมเรื่อยๆกันเลยครับผมเรื่อยๆกันเลยมาอีกซ้ำอีกรอบซ้ำดีซ้ำดี มาซ้ำฟรีเกมเข้าให้กันเลยแบบนี้มา ซ้ำจนกว่าจะแตกนั่นแหละครับผมมามันเป็นได้มันเป็นได้มาซ้ำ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 โอ้โหมามาสวยงามสวยงาม แบบนี้สวยงามพระรามแปดเออเฮ้ยมาครับมาแบบนี้แบบนี้โอ้โหได้น้อยนึงครับผมสองร้อย แบบนี้มาอีกว่าคูณแปดทำงานหน่อยเด้คูณแปดทำงานหน่อยดิโอ้โหคูณแปดไม่ทำงานเลยทุกคนเอาแล้วเราเอาแล้ว ยังไงเฮ้ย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 ทำงานสักทีดิมา แบบนี้ต้องก้อนโตมาเลยครับผมมาครับซุปเปอร์มาครับสองพันแปดร้อยเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ็ดร้อยแตกเจ็ดพันครับผมมาไม่ธรรมดาเลยเฮ้ยมา เอาอยู่ได้เลยเฮ้ยแบบนี้เราอยู่ได้เลยครับทุกคนมาสามพันสามครับมาดูกันครับเป็นรวมทั้งหมดเท่าไหร่ครับ มาครับ เจ็ดพันสองร้อย ครับโอ้โหทุนเจ็ดร้อยแตก เจ็ดพัน ครับมาอยู่ได้เลยทุกคนเนาะโอเคครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยละกันนะผมวันนี้ผมก็จะขอตัวลาไปที่ เจ็ดพันสองร้อย เลยละกันเนาะโอเคครับวันนี้ก็จะขอตัวลาไปกันก่อนเลยละกันนะครับของดีอยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปสมัครกันละกันนะครับผมเนาะโอเคครับขอตัวลากันก่อนเลยละกันนะครับผมขอบคุณครับ